สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาชมไก่รุ่น สี่ถึงห้า เดือน ก็จะมีตัวผู้ สี่ตัว เป็นพม่าเหลี่ยม แล้วก็ตัวเมียสี่ตัว เป็นพม่าเหลี่ยมเช่นกัน อันนี้เราจะมา ให้ชมกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามทักกันเข้ามานะครับผม เพียงตัวหนึ่งใบแดงนะครับ เป็นราคาหน้าฟาร์มนะครับ เพื่อนๆที่สะดวก เดินทางมารับได้เลยนะครับ ตัวเพียงหนึ่งใบแดงทุกตัวนะครับ สำหรับไก่ สี่ถึงห้า เดือน ก็ตัวผู้แยกได้เป็นสี่ตัว เป็นสายพม่าเหลี่ยม แล้วก็ตัวเมียก็สี่ตัวเช่นกันนะครับ ราคานี้ก็มารับที่หน้าฟาร์มได้เลยนะครับผม เพียงตัวหนึ่งใบแดงนะครับ ไม่ส่งนะครับผม สนใจทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย